ค่ะ ซีอิ๊วดำใส่นะคะ แล้วก็คลุก เราก็จะดำใช่ค่ะรอน้ำเดือดนี่
ระหว่างรอน้ำเดือด อ๋อซีอิ๊วดำใส่เลยซีอิ๊วดำหวานเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ใส่หม้อจะได้แบบกลิ้งง่ายหน่อย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับป้าพร
จ้า
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชฟทองสวัสดีครับ นี่ครับเป็นคลิปให้หายคิดถึงแล้วกันนะที่จริงเมนูนี้คือ
<laughs> ทำไปแล้วนะคะ
ไข่พะโล้เคยมีแล้วเชิญครับพี่พร
จ้า
สาวสวรรค์สวรรณเขตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> สาวสวรรณเขต แต่ว่า FC บอกว่า คิดถึงเชฟทองแล้วไปดูเหอะแต่ขนาดเราบอกกันแล้วว่า
อ๋อ
เมนูก็มีไปแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
งั้นไหนๆ FC ตอนนี้เชฟทองว่างไม่ค่อยยุ่ง
ค่ะไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่
แล้วก็กำลังจะทำก็เลยมาถ่ายคุยกับเชฟทองแล้วกันเนาะ อันนี้ เมนูนี้คือ
ไข่พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล้เผื่อเพื่อนๆหาคลิปไม่เจอนะที่จริงมีคลิปไข่พะโล้ไปบ้างแล้วล่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งคราวที่แล้วทำละเอียดละออน่าจะ
ค่ะ
ละเอียดกว่าวันนี้นะดูถ้า แต่ว่ามาทบทวนให้หายคิดถึงเชฟทองแล้วกัน
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะนั้นผมไม่ตัดต่อไอ้นั่นนะผมถ่ายเชฟทองไปเรื่อยๆนะ
อ๋อได้ค่ะ
<laughs> เพราะมาถ่ายเพื่อให้หายคิดถึง เอาไข่ โอ้กี่ลูกครับเนี่ย
มีไข่วันนี้ไม่เยอะวันนี้มีแค่60-70 ใบค่ะอาจารย์วันนี้ไม่เยอะค่ะ
70ใบ
ปกติจะต้ม100บังเอิญพรุ่งนี้ไม่ใช่วันหยุดเลยต้มน้อยหน่อย
เมนูนี้เรา เมนูนี้เรามีทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมฮะไข่พะโล้ขาดไม่ได้
ทุกวันค่ะทุกวันใช่ค่ะ
เพราะขายได้ทุกวันมีลูกค้า
ขายมีทุกวันค่ะใช่ค่ะ
request ทุกวันครับ
เดี๋ยวป้าขนอุปกรณ์น้ำตาลกลับไปเพิ่มหน่อย
นี่ครับ ไข่เป็ด
ค่ะไข่เป็ดค่ะ
ที่นี่ทำแต่ไข่เป็ด
ค่ะ
ใช่ครับ
ซีอิ๊วดำใส่นะคะแล้วก็คลุก เราก็จะดำใช่ค่ะรอน้ำเดือดนี่
ระหว่างรอน้ำเดือด อ๋อซีอิ๊วดำใส่เลยซีอิ๊วดำหวานเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ใส่หม้อจะได้แบบกลิ้งง่ายหน่อย
คลุกให้มันดำไปก่อนเลย
ค่ะนี่ค่ะ
มันจะดำเร็วขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เวลาต้มก็จะดำเร็วขึ้น
แต่ไข่พะโล้เนี่ยค้างคืนถึงจะอร่อย
ใช่ค่ะต้องต้มค้างคืน
มีน่าเชฟก็เลยทำวันนี้ขายพรุ่งนี้เช้าเพราะนั้นพรุ่งนี้เปิดร้านมาปุ๊บมีไข่พะโล้ขายเป็นอย่างแรกแล้วครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่มีพะโล้
ใช่ อันนี้ก็เตรียม เครื่องปรุงนะฮะเตรียมน้ำตั้งละ เชฟทองมาเตรียม
เตรียม ป่วยกัดอบเชยค่ะ
นี่ครับ เครื่องที่เราจะ ใส่ไปในน้ำไข่พะโล้นะครับ ป่วยกั๊กอบเชยแล้วก็กระเทียมเหรอฮะกระเทียมสับ
ค่ะแล้วกระเทียมค่ะกระเทียมสับ
ใส่ผ้า
จ้ะ อันนี้เราใส่ไปเลยนะคะใส่ไปในน้ำได้เลยค่ะ ระหว่างที่เราต้มน้ำ อันนี้เราก็จะห่อ ใช้ผ้าขาวบางห่อ
เห็นผ้าเก่าไม่ใช่อะไรนะห่อทุกวัน
อ๋อใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเมนูนี้มีทุกวัน
อันนี้ก็คือถ้าดำมากๆก็จะเปลี่ยนอันนี้เพิ่งจะเปลี่ยน
ใช่ แต่ว่าหมายถึงว่ากำลังจะพูดว่า
ที่ดำเพราะว่า
ถ้าเกิด ยุ่งๆแล้วตักติดใส่ถุงไปด้วยเนี่ยเอามาคืนด้วยนะ <laughs> ขายหมดทุกวันเนาะใช่ไหมฮะ 70 ลูกนี่หมดแน่นอนฮะ
ค่ะ ค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็100
มี
ลูก
เสาร์อาทิตย์100 ลูก
เพราะว่าธรรมดาเราก็ทุกคนก็ เด็ก เหมือนกับว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไปโรงเรียนถ้าเสาร์อาทิตย์เด็กอยู่บ้านเราก็จะขายดีขึ้น
ใช่ ใช่ ครับ
เมนูนี้นะคะ
อย่าว่าแต่เด็กเลยเมื่อเช้าผมก็ซื้อไปเมื่อเช้าที่มานะไข่พะโล้
อ๋อ
<laughs> ผม ไม่ทานแป้งไงผมก็ซื้อไข่ กินไข่เปล่าๆกินไข่พะโล้เปล่าๆไปไม่ทานน้ำแล้วก็เท่ากับกินไข่2 ลูก แล้วก็มีเต้าหู้มีหมู พูดถึงเต้าหู้ มีคนถามมาว่า FC ถามมาว่า ต้มค้างคืนอ่ะเต้าหู้ใส่ต้มค้างคืนมันไม่เปรี้ยวเหรอ
อ๋อไม่เปรี้ยวค่ะ ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวใช่ไหม
ค่ะ
หรือที่เขาเคยเจอเขาอาจจะไม่ได้ใส่เต้าหู้แบบของเราหรือเปล่ามันเป็นเต้าหู้แบบ
มันก็มีสองแบบอันนั้นเป็นเต้าหู้เหลืองอ่ะเขาเรียกเต้าหู้เหลืองแต่ของเราใช้เต้าหู้พวง
ใช่ เหมือน เต้าหู้พวงเขาทอดมาแบบ
ค่ะ ใช่ใช่
ทอดแบบสุกหมดแล้ว
สุกหมดแล้ว
ผมว่าที่เปรี้ยวมันอาจจะแบบไอ้เนื้อขาวๆไม่สุกหรือเปล่าใช่ไหมฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นเต้าหู้แบบนั้นมากกว่าค่ะ
ใช่มาดูหมู
อันนี้ก็คือหมูพะโล้นะคะหมูหั่นเรียบร้อยแล้ว
หมู เนี่ยหมูก้อนขนาดนี้อ่ะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวนี้เราขายเท่าไหร่นะฮะ
ตอนนี้ขึ้นราคาอาจารย์ขาย35เพราะว่าหมูแพง
35 ใช่
ช่วงเนี้ยเดือนเนี้ยหมูแพงค่ะ
ครับ35นี่ยังว่าแพงอีก <laughs> เนี่ยหมูก้อนขนาดเนี้ย
เมื่อก่อนเราขาย30ตอนนี้เขาบอกขอปรับเป็น35เพราะว่าหมูไม่ไหวนะคะ
เอา ใช่ เนี่ยผมไม่ให้เชฟทองพูดนะเมื่อเช้าผมได้แล้วผมได้หมูชิ้นขนาดเนี้ย2 ชิ้นใน1ถุงถุงละ 35แล้วก็จะมีเต้าหู้ประมาณ3
ค่ะใช่ค่ะ
หรือ 4 ลูก แล้วก็ไข่2 ฟอง
ค่ะ
เนี่ย35 35 บาทนี่ครับ อันนี้ผักครับ
นี่ค่ะ
พี่อ้อมบอกสามชั้นแพง
นี่ใช่ค่ะนี่กระทะเนี่ย400เฉพาะข้าวหมูนะคะ
ข้ามอ๋อในกระทะนี่400 บาทครับ
ค่ะ เฉพาะหมูนะคะยังไม่รวมไข่ยังไม่รวมอะไร
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องปรับเพราะว่า
ก็เห็นใจแหละใช่
พอมาคำนวณแล้วเข้าเนื้อ
ถูกต้องครับ
จ้ะ
35รับได้ครับผมว่า
ใช่ 35เลยก็คือแบบว่าเฉลี่ยกันไปไปถัวกับตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ผม ครับ ใช่ใช่
แต่ถามว่าได้กำไรไหม
ครับ
เสมอตัว แต่ว่าเราต้องมี
ฮะ
จ้ะ คือขายของตอนนี้ของมันแพงบางอย่างก็ได้บางอย่างก็เสมอตัวนะคะ
ครับ ใช่ครับ ขายเพื่อ ลูกค้าเนาะ
ใช่ใช่ยังไง
ลูกค้าเคยทานเคยอะไรแล้วก็ไม่อยาก
ใช่ยังไงเราต้องมีไม่ใช่ว่าแพงแล้วเราไม่ทำ
ช่วยช่วยกันไป
ค่ะ
เหมือนอย่างที่
คือการเป็นแม่ค้าก็ต้องแบบนี้
ใช่ ก็เนี่ยฮะเชฟทองถ้าดูคลิปผมอาจจะช่วงหลังๆผมจะพูดนะที่ผมบอกว่าผมทำโครงการไงที่ผมไปถ่ายร้านนู้นร้านนี้นอกจากร้านเชฟทองอ่ะ
ค่ะ
ผมก็จะไปดูว่าร้านไหนเขาเนี่ยเป็นแบบของเราเนี่ยอาหารดีมีคุณภาพราคาถูกรสชาติอร่อยเนี่ย ก็จะบอกเพื่อนๆว่ามีอยู่ตรงนั้นมีอยู่ตรงนี้นะแต่ในขณะเดียวกันน่ะถ้าแต่ละร้านเขาทำอย่างนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
เขาต้องขายเยอะๆเขาถึงจะได้กำไรนะต่อถุง
ใช่ ใช่ค่ะถูกต้อง
เพราะต่อถุงมันกำไรน้อย
กำไรน้อย
ดังนั้นเนี่ยก็บอก FC อ่ะใครอยู่ใกล้ร้านไหนก็ไปช่วยกันอุดหนุนเป็นกำลังใจเนาะ
ค่ะ
นะฮะ แล้ว FC ท่านไหนรู้จักผมคิดว่า FC แต่ละคนน่ะก็คงจะมีร้านประจำอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ที่อร่อยก็บอกผมมาผมก็จะได้ไปช่วยสนับสนุนร้านนั้น
ใช่ใช่ใช่
ให้เขามีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเขาจะได้อยู่ได้ก็เหมือนกับร่วมด้วยช่วยกันนะลูกค้าก็ช่วย
ค่ะ
เป็นกำลังใจช่วยอุดหนุนร้านค้าร้านค้าก็ยังขายราคาถูกได้ นะครับ วันนี้ถ่ายคลิปพูดยาวๆหน่อยนะเพราะว่าอยากบอกว่าคิดถึง ผมไม่ตัดเลยผมยืนคุยไปด้วยในตัว ก็รวนหมู พอ FC บอกพอผมบอกว่า ถ่ายอะไรเมนูหมดแล้วถ่ายเชฟทองบอกว่านั่นแหละไปคุยกับเชฟทองก็ได้
ก็มีหนูก็พอเป็นคลิปอื่นอยู่เหมือนกันค่ะก็มีคนถามเข้ามา
ใช่ไหมอ่าน เห็นไหมเห็นไหม
ก็
อาจารย์ไม่ไปถ่ายเชฟเดี๋ยวนี้ไม่ไปถ่ายเชฟทองแล้วเหรอ
เห็นอยู่ใช่ใช่ ใช่
หลังๆเข้าผมต้องแก้ตัวไม่ได้บอกว่านะผมพร้อม ไปคุยกับเชฟทองนู่น <laughs> ก็พร้อมยัง
คือไม่ใช่ของเราก็เยอะแล้วเดี๋ยวคนดูเบื่ออะไรอย่าง
ใช่ ใช่ครับ
คือมันต้อง หลากหลายแนว
ใช่ใช่ใช่
อาจจะเป็นที่นู่นมั่งที่นี่มั่งอะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช่ครับ
คนดูก็ได้ไม่เบื่อค่ะ
แต่เขาอาจจะคิดว่าไม่เห็นหน้าเชฟทองนานแล้วไงดูคลิปเก่า
มีค่ะมีเมื่อวาน
นะอยากเห็นคลิปใหม่ๆ
เนี่ย FC เขาก็แบบเขาก็ดูทุกวันเขาบอกพอขึ้นเตียงเขาก็ดูทุกวันเมื่อวานเขาก็มาหา
อืม
เขาเป็นคน
แต่ที่ดูก็คือเป็นคลิปเก่า
ใช่ใช่คลิปเก่าค่ะคลิปเก่า อย่างคนดูประจำก็ไม่ค่อยเห็นมีคลิปเลยนะพักนี้ก็มีคนแถวๆเนี้ย
เราก็เดินมา
ก็จะมีมาทัก ก็เลยบอกจ้า
บอกไปดูป้าติ๋มก่อน
<laughs>
<laughs> ไปดูพี่แตนก่อน
ใช่ใช่
<laughs> แต่พี่แตนเขาขายเย็น
อ๋อใช่ใช่
ของเชฟอะพี่แตนเขาบ่าย 3
อืม
เนี่ยเดี๋ยวก็ว่าจะแวะไปหาพี่แตนอีก
ใช่ของพี่เขาก็ทำเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ฮะเขาก็
หลายอย่างเหมือนกัน
สไตล์เดียวกับของเรานี่แหละ
ค่ะ
ไม่เอาเปรียบลูกค้า
ค่ะเขาก็ขายไม่แพงค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีที่ตอนเนี้ยฮอตฮิตของเขาคือห่อหมก
อ๋อใช่ใช่
เพราะของเราไม่ได้ทำใช่ไหมเขาทำห่อหมกแต่
ไม่ได้ทำค่ะใช่เราไม่
อร่อยผมยังชอบเลย
มีเวลาห่อหมกมันเป็นอะไรที่แบบจุกจิก
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง
ใช่
ของเราก็มีจุกจิกนี่ไงคลิปก่อนหน้านี้ไงหมูอะไรนะหมูอะไรนะ
ต้องทำอย่างหนึ่งเนี้ย
ขนมจีบหมูไง
อ๋อใช่ขนมจีบ
<laughs> ครับเชิญค่ะ ป้าพรสวัสดีป้าพรกลับบ้านแล้วใช่ไหมบ๊ายบาย <laughs> เลิกงานเลิกงาน 4 โมงเลิกงานพักผ่อน
ค่ะ เดี๋ยวปีหน้าก็กลับบ้านลาว
เดี๋ยวผมจะตามไปสวรรณเขตนะ
อย่างขนมจีบถามว่ามันยากไหมก็ไม่ยากง่ายไหมก็ไม่ง่ายมันก็พอทำได้ใช่จุกจิกเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นห่อหมก
ใช่ใช่ มันก็จุกจิกเหมือนกัน ใช่
ห่อหมกก็มานั่งกวนนั่งคนเงี้ยมันจะเสียเวลาตรงนั้น
กว่า ถูกถูกใช่ใช่ครับ
ต้องหั่นผักอะไรอย่างเงี้ย ต้อง
ใช่
มานั่งเย็บกระทงเงี้ย
ต้องมีคนเยอะนะของร้านพี่แตนผู้ช่วยเยอะก็
ใช่ใช่ใช่
ของเราคนน้อยหน่อย
เมื่อก่อนทางร้านก็ทำนะคะห่อหมก
ใช่ เดี๋ยววันหลังไปซื้อมาให้ชิม
อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> อร่อยฮะอร่อย
เห็นเห็นเห็นค่ะหนูก็ติดตามคลิปพี่ก็อยู่
ก็ ใช่
พี่ก็จะมีเนื้อปลาใส่ด้วยอืมโอเคแล้วขาย50
ใช่ใช่ใช่
บาทไม่แพง
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเราอยู่อย่างเงี้ยเรารู้
ใช่เรารู้
ค่ะ
อยู่ในวงการเดียวกันนะ
ใช่ ถือว่าไม่แพงค่ะ
มาถ่ายเชฟทองพูดถึงคนอื่น
ค่ะ <laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรเราอยู่ใน
ใช่ไม่ซีเรียสค่ะใช่
ถือว่าเครือข่ายโดโด้พาเที่ยวเหมือนกัน
คุยกันได้ค่ะ
ใช่ครับ ทางนู้นเขาลุกๆน่ารักเขาช่วยเหลือกัน
ใช่
ใช้เวลาเหมือนกันนะฮะรวนหมู
ค่ะ
นี่เราต้องรวนยังไงฮะดูให้สุกทั่วใช่ไหมฮะ
ค่ะให้หมูมันสุกค่ะ
อืม
เนี่ยน้ำมันหมูเริ่มออกค่ะเดี๋ยวจะปรุง
อ๋อเดี๋ยวปรุงในนี้ปรุงหมูด้วย
เนี่ยหนูใช่หนูก็เปิดไฟเบาๆเดี๋ยวน้ำมันในหมูก็จะออก
ใช่ครับ อันนี้ผมปล่อยคลิปยาวนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็
นี่ก็หนูนี่มาปรุงนะคะใส่เกลือหน่อยนึง
ใส่เลยครับ ปรุงแล้วครับ
ให้ออก หวานหวานเค็มๆค่ะอันนี้หมู พะโล้ ปรุงพอเพื่อให้มันมี
นี่ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวาน
รสชาตินะคะ
ซีอิ๊วดำหวาน
ค่ะ ผัดให้หมูมันหอม
อันนี้เดือดแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวจะไปปรุง
ก็เคี่ยวไอ้เครื่องเทศครับ เมื่อวานมีพี่ผู้หญิงชื่อเพราะเพราะคนหนึ่งบอกว่ามาคุยกับเชฟทองอยู่นานเลยใช่ไหมช่วงบ่าย
อ๋อ
เมื่อวานพี่ผู้หญิงชายก็โทรไปหา
ใช่ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะนะคะเมื่อวานมา เมื่อวานนี้แหละเขาบอก
ชื่อเพราะจังเลย
ค่ะ เมื่อวานมานั่งคุยอยู่สักพักหนึ่งค่ะ จ้ะเดี๋ยวนะคะเราก็จะมาปรุงกันนะนี่เกลือนะคะ
<laughs> ครับ มาปรุงอันนี้
เกลืออันนี้ชูรส อันนี้ก็เป็นน้ำตาลนะคะอันนี้เราใส่หมูกระปุกเลย
โอ้หมดกระปุกอ๋อหม้อใหญ่หม้อใหญ่มาก
ค่ะ
สีเริ่มมา
ค่ะ นี่เราละลายน้ำตาลให้ละลายก่อนนะคะคนให้ละลายก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ไข่ลงไป ทีนี้เราเดี๋ยวนะคะเทไข่
อืมลงเลย
ที่เรา คลุกไว้เมื่อกี้ลงไป
เมื่อกี้คลิปตัดไปนะฮะเมื่อกี้คุยถึง FC ท่านหนึ่งอยู่ ปรากฏว่าผม ไม่ตัดต่อไงปล่อยกล้องตัวหลักยาว <laughs> เครื่องร้อนพักกล้อง
ค่ะ อันนี้เขาก็ติดตามมาตลอดค่ะ
ฮะ
เขาดูคลิปทุกวันเลยนะคะ
นอนดูทุกวัน
จะเป็น FC ที่แบบน่ารักมากดูทุกวัน
แล้วเขาบอกว่าจะคุยกับผมบอกว่าดูคลิปที่ผมไปไฉกัว
อ๋อใช่ใช่จะซื้อมาฝาก
บอกว่าจะซื้ อมาฝากผมก็เลยบอกว่าไม่เอาหรอกเอาอย่างนี้ซื้อมาแล้วมาสอนผมกับเชฟทอง
ค่ะ
ทำไอ้ไฉกัว
อ๋อ อ๋อเขาบอกเขาทำเป็นค่ะเขาบอกเขาทำเป็น
ใช่ใช่ คือมันมีคลิปหนึ่งที่ผมไปทานอ่ะแล้วผมบอกว่าเนี่ยผมหาทานมานานละ
อ๋อ
อันนี้ปรุงด้วยซอส
นี่นะคะเราก็จะปรุงรสซอสปรุงรสนะคะ
ฝาเขียวปรุงรสนะครับ
จ้ะ
ก็คือเดี๋ยวก็เราก็จะได้เมนูใช่ไหม ต้มไฉกัว
อ๋อค่ะ
มันเป็นขาหมูต้มไฉกัว เดี๋ยว
และพริกไทยนะคะ
ลองดู พริกไทยครับ
แต่คลิปอันนี้หนูจะไม่ใส่เต้าหู้นะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูถึงจะใส่ค่ะอันนี้คือเราต้มไข่ไว้อย่างเดียวนะคะ
ถึงใส่ ได้ครับ
พรุ่งนี้เราค่อยมาเคี่ยวเต้าหู้กับหมูอีกทีหนึ่งหมูก็เช่นเดียวกันค่ะเราก็จะผัดไว้แบบนี้เหมือนกัน
อืม ใช่
พรุ่งนี้เช้าถึงจะมาเคี่ยวกับพะโล้นะคะ ก็แค่ผัดหมูไว้แบบนี้อย่างเดียวค่ะ
อ่าครับ
ไม่งั้นหมูมันจะเปื่อยเละเกินไป
ฮะ
เพราะว่าถ้าเราเคี่ยว เย็นเคี่ยวเช้าเคี่ยวอีกทีนี้เนี่ยหมูมันจะเละ
หมูเละเกินใช่ใช่
นะคะ คือทางร้านเราก็คืออย่างเงี้ย เช้าถึงจะใส่แล้วก็เคี่ยวอีกทีหนึ่งแล้วค่อยเคี่ยวได้ที่ถึงจะยกขายนะคะ
ครับ จ้ะ
อันนี้ก็คือต้มไว้ประมาณหนึ่ง
อืม
ให้ไข่มันแข็งเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ ก็เพื่อนๆครับก็ถ้าจะดูทำเต็มๆคือมีคลิปอยู่แล้วเพราะนั้นผมจะใส่ไว้ตอนท้ายตอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
end screen นะครับอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าคลิปนี้มาคุยกับเชฟทองให้หายคิดถึง
<laughs>
เพราะนั้นคลิปแล้วก็ทบทวนแล้วก็ถ้าเป็นคลิปตัวเต็มเนี่ยผมใส่ไว้ตอนท้าย
ได้อาจารย์แวะมา ค่ะได้ค่ะ
ถ้าอยากรู้สูตรทำยังไงเนี่ยผมจำได้ว่าผมมาถ่ายตอนนี้แหละแล้วตี 3ผมมาอีกรอบนึงใช่ไหมฮะคลิปนั้นก็
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
มีเพราะนั้นขั้นตอนก็อันนี้ก็เท่ากับว่าเสร็จกระบวนการของวันนี้ใช่ไหมฮะเชฟ
จ้ะ อันนี้ ค่ะใช่ใช่เพราะว่าเราทำแค่นี้ไว้ก่อนพรุ่งนี้เช้าถึงจะมาเคี่ยวอะไรเงี้ยเราทำสองขั้นตอน
ใช่ ครับ
ค่ะคือเราขายพรุ่งนี้นะคะเราไม่สามารถต้มพร้อมอะไรได้เลย
ใช่ครับ
ถ้าหมูใส่เลยเคี่ยวอีกหน่อยเดี๋ยวมันจะเปื่อยเกินไป
ใช่
นะคะ
ครับ ถ้า อาจจะอะไรพรุ่งนี้ผมมาซื้อกับข้าวอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวผมจะซื้อ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ
ไปชิมให้เพื่อนดูอีกทีแล้วกันงั้นก็ขอบพระคุณเชฟทองมากครับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>